ค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสระนะคะ สระในภาษาไทยหรือว่าสระไทยนะคะ มีทั้งหมด 21 รูปนะคะ 32 เสียง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เอามายาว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 มาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระพร้อมกับเพลงประกอบที่สนุกสนุกกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สระตัวแรกนะคะคือสระ อะค่ะ สระอะนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ที่อยู่หลังพยัญชนะค่ะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะ
สระตัวที่สองในวันนี้คือสระ อะไรคะ สระอาค่ะ สระอาเป็นสระเสียงยาวนะคะ
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
อยู่หลังพยัญชนะค่ะ ตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไปนะคะสระอะไรเอ่ย สระสระสระ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
สระอิค่ะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อยู่บนพยัญชนะค่ะ ตัวต่อไป นะคะยาวไปยาวไปค่ะสระสระ สระอีค่ะ สระอีนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
อยู่บนพยัญชนะเหมือนกันค่ะ ต่อเลยนะคะต่อเลยต่อเลย สระอะไรคะสระอะไร
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้แต่มองกันที่ภายนอกจะมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
สระ อึค่ะสระอึนะคะ สระอึเป็นสระเสียงสั้นเหมือนกันค่ะ อยู่บนพยัญชนะค่ะ ต่อเลยนะคะ ต่อเลยค่ะ
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
ต่อไปสระอือค่ะสระอือสระอือ เป็นสระเสียงยาว อยู่บนพยัญชนะเหมือนกันค่ะ อือนะคะอ้าวยาวไปยาวไปยาวไป ต่อไปสระ สระ สระอุค่ะ สระอุนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นค่ะ อยู่ข้างล่างพยัญชนะค่ะ ต่อไปเลยนะคะสระ สระ สระอูค่ะ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมองเธอน่ะมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน
สระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาวอยู่ข้างล่างพยัญชนะเหมือนกันค่ะ ต่อเลยนะคะต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปสระ
อ่ะแค่อยากจะดื่มไม่ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
สระอะไรคะ สระเอะค่ะ สระเอะซึ่งจะประกอบด้วยสระเอกับสระอะนะคะรวมกันเป็นสระ
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
เอะค่ะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปอน
ต่อไปเลยค่ะต่อไปต่อไปต่อไป สระเอค่ะสระเอสระเอเป็นสระเสียงยาวค่ะ อยู่ข้างหน้าพยัญชนะค่ะ ต่อไปเลยนะคะต่อไปต่อไปต่อไปเลย สระแอะค่ะออกเสียงแอะสระแอะจะประกอบด้วยสระแอ บวกกับสระอะนะคะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
อ่านว่าสระ แอะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
ต่อไปต่อไป เย้ สระ แอค่ะ เหมือนสระเอเลยใช่ไหมคะเด็กๆแต่มันมี สองตัวค่ะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะค่ะ
ตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีปอน
ต่อไปนะคะต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลยสระอะไรนะ สระ อ ใช่ไหมคะสระอนะคะจะประกอบด้วยสระเอสระอาแล้วก็สระ อะนะคะอยู่ตรงกลางจะเป็นพยัญชนะนะคะออกเสียงว่าสระอค่ะต่อไปเลยต่อไปต่อไปต่อไปสระ สระอค่ะสระอนะคะ จะเขียนเหมือนออ่างพยัญชนะตัวออ่างนะคะแต่เป็นสระค่ะเรียกว่าสระอ ยาวไปเลยนะคะยาวไปยาวไปต่อไปสระ สระเอะค่ะเก่งมากเลยสระเอะ สระเอะประกอบด้วยสระเอนะคะแล้วก็มีตัวออ่าง หรือว่าสระอแล้วก็สระอะอยู่ข้างหลังนะคะตรงกลางที่ขีดจะเป็น เอาไว้ใส่พยัญชนะนะคะสระเอะค่ะ ต่อไปเลยนะคะต่อไปต่อไปต่อไปสระ เออค่ะสระเออนะคะมีสระเอกับตัวออ่างหรือว่าสระอนั่นเองออกเสียงว่าเออค่ะ ต่อไปยาวไปเลยนะคะยังไม่จบค่ะยังไม่จบ ยาวไปยาวไปยาวไปต่อกันเลยนะคะสระสระสระ สระเอียค่ะออกเสียงสระเอียนะคะสระเอสระอียอยักษ์สระอะคือสระเอียค่ะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละล มันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะ
ต่อไปนะคะต่อไปนะคะเด็กๆสระ สระ สระเอียค่ะสระเอียประกอบด้วย
บอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง
สระเอ สระอีแล้วก็ตัวยอยักษ์นะคะ สระเอียค่ะ ตามด้วยตามด้วยตามด้วยสระ เอือค่ะ
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป
สระเอือนะคะ สระเอือค่ะ ต่อเลยค่ะสระเอือสระเอือ ต่อไปสระ เอือค่ะสระเอือนะคะสระเอือเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกั่นที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
สระ อัว ค่ะ สระอัวนะคะสระอัวเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆสระ อัวคะ ต่อไปนะคะสระ สระอัวค่ะสระอัว
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันจะไม่หัวใจฉันตีโป
นะคะ สระอัวเขียนแบบนี้นะคะสระอัวค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปต่อไป สระ โอค่ะสระโอ เห็นไหมคะ ออกเสียงว่าโอนะคะ ต่อไปเลยค่ะยาวไปยาวไปยาวไปต่อไปสระ โอนะคะ สระโอนะคะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะค่ะออกเสียงว่าโอนะคะ ต่อไป
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมอง
ยาวไปเลยนะคะ
เธอนั้นมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน
ต่อไปสระ ไอค่ะสระไอไม้มาลายนะคะสระไอไม้มาลายนะคะ อยู่ข้างหน้าพยัญชนะเหมือนกันค่ะ
แค่อยากจะดื่มให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
ต่อเลยต่อเล ย
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
ต่อไป สระไอไม้ม้วนค่ะเห็นไหมคะหัวมือม้วนๆ อยู่ข้างหน้าพยัญชนะเหมือนกันค่ะ
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีโป่ง
ต่อไปเลยนะคะ สระ อำค่ะเด็กๆสระอำนะคะ สระ อำ อย่าไปอย่าไป อีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่หมดยังไม่หมดสระ สระเอาค่ะออกเสียงสระ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เอานะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนะคะตัว
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพง
รึ กระดกลิ้นนะคะ ตัว รึ
เงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอก
ค่ะ
หรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
รือ นะคะ กระดกลิ้นนะคะ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
รือ ตัวนี้นะคะ ลึ ไม่กระดกลิ้นนะคะ ลึ ตัวสุดท้ายค่ะ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉัน
ลือ ไม่กระดกลิ้นนะคะ ลือ
ไปจนหมดในชีวิตตอนนี้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สระในภาษาไทยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกทบทวนนะคะ ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆ ก็จะจำได้นะคะ ชั่วโมงนี้เราสนุกกับภาษาไทยกันแล้ว แล้วก็ได้ทบทวนสระในภาษาไทยด้วยนะคะ ฝากเด็กๆนะคะ เป็นเด็กที่ดีนะคะ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นเด็กดีด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้ากับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ชั่วโมงนี้ ลาก่อน บ๊ายบาย